บทเรียนที่หนึ่ง ทำไมเป็นเครื่องให้อาหารปลา ก่อนที่เราจะรู้จักเครื่องให้อาหารปลา พี่อยากให้น้องๆได้รู้เกี่ยวกับปัญหาการให้อาหารปลานะครับ ปัญหาหลักที่พบบ่อยเวลาทำงานนอกบ้านแล้วไม่มีใครให้อาหารปลา เราได้คิดสร้างเครื่องให้อาหารปลาอัตโนมัติตามตัวอย่างด้านล่างเลยนะครับ ในส่วนหน้านี้ก็คือหลักวิธีการให้อาหารปลา ควรให้อาหารมันยังไง เราควรศึกษาก่อนเลี้ยงนะครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาแล้ว พี่ก็มีหนึ่งอย่างที่อยากให้น้องรู้เพิ่มเติมนั่นก็คือ ไอ โอ ที หรือ Internet of Things คืออุปกรณ์ที่เชื่อมต่อถึงกันและกัน และอำนวยความสะดวกในการสื่อสารระหว่างอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต และอีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้ว่าเจ้าตัวบอร์ดมันมีส่วนประกอบอะไรบ้าง และเจ้าตัวบอร์ด Arduino มีส่วนประกอบ สี่ ส่วนดังนี้ อันดับแรก อี เอส พี แปดสองหกหก คือโมดูล Wi-Fi และในส่วนถัดมาคือ ยู เอส บี Type A ใช้เสียบอุปกรณ์ที่มีพอร์ตเชื่อมต่อกับ ยู เอส บี และลำดับถัดมาคือ General Purpose Input Output มีทั้งหมด เก้า ขา เริ่มตั้งแต่ ดี ศูนย์ ถึง ดี แปด จะรองรับการทำงานที่เป็น Digital Output และ Input นั่นเอง และในส่วน เอส พี ไอ คือขาที่ใช้ในการเขียน เอส ดี Card นะครับ และเราก็มาถึงตัวสุดท้าย นั่นก็คือ Microcontroller สามารถรับข้อมูล ประมวลผลข้อมูล และยังสั่งงานเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ให้สามารถทำงานได้ด้วยนะครับ